ตู้ไปกับมืดอ่าสามสี่กับมืด
อืม
แม้แต่เลขใบเดียวเลขสุดสองใบน่ะเหลือใบเดียวน่ะเลขที่ผมไปเอายามมือเช้าบิณฑบาตไปเอาน้ำเพิ่นน่ะนะเพิ่นยังบอกเพิ่นจองไว้ทุกเดือนทุกงวดว่าท่านเลขตัวนี้ว่าท่าน
เออ
การค่ะปู
อุ้ยครับ
คิดเบิ่งผมยังจงกลมยังมาขึ้นน่ะ
อืม
เนี่ย
งูงูมันอยู่ไสก่องูเห่า
มีกองปูนนั่นนะ
มันอยู่จักตัวก่ออาจารย์
ผัวเมีย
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 ครับ งูเห่ามีผัวเมียบ่ครับ
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหมอาจารย์
โอ้ยจริงๆนี่เรารูปภาพยังอยู่อยู่
โอ้
ตายตายแล้วรถไมคโครตก
โอ
รถไมคโคร้ มากวดไป ตายแล้ว
โอ้แมคโครไปเห็นแมคโครเลยกวด
ทั้งผัวทั้งเมียแมนใครยี่สิบหน่วยใครยี่สิบกว่าหน่วย
เอาแล้ว
นั่นน่ะ
พ่อเก็ดสองแล้วเนาะ
มีกองปูน
เออ
เอาแมนมาหาผม
เออ
ลูกพี่บ่ได้พ่อผมสิบสามปีแล้วมาหาผมอยู่นี่
เออ
ครับครับ
มาเอาพาน้ำผมไป
เออ
เออ
ฝัน
อืม
โอ้นี่ฝันบ่
บอนี่อันอันนี้เรื่องจริง อันนี้เราฝัน
โอ้ อันนี้ฝัน
ครับครับ
อืมฝันว่างไหนค่ะ
อืม
เอาพระสมเด็จโปโก้ไป เราฝันฝันว่าไอ้เห็นงู งูใหญ่
อืม
อ่าเห็นงูใหญ่มาเกี่ยว
อ๋อ
งวดที่แล้วดินี่มันเป็นงวดนี้ดิ
เออๆ เออ
อืม
ครับ
หมูเพิ่นก็บอกแกความฝันให้หมูเพิ่นหมูเพิ่นบอกเจ็ดสองสองเจ็ดเราบ่ซื้อ
เออ
อืม
สิบสามปีแล้วหัวตะมาพ่อผม
โอ้
เราเป็นอ่ามาอยู่นี่เราสอบมาขึ้นอยู่นี่ล่ะมายกหินยกหยังอยู่นี่
เพิ่นฝัน
เออ ๆ
เราฝัน
ก็
เออ
ฝัน
ฝันแม่นแท้เนาะ
ฝันแม่น
ฝันเห็นงูที่นี่แหละครับอาจารย์
แมน
อืม
ฝันเห็นงูอยู่นี่เพราะว่าเรามาเอาของ
อืม
อยู่นี่ที่ผมได้
อืม
อืม
ผมโจกออกมา
แปลว่าเพิ่นผูกพันอยู่นี่เนาะ
เอาแมนเราเคย เราเคยเที่ยวก่อนเราก็มาอธิษฐานเอาอยู่นี่ล่ะ
เออ
โล
เออได้เป็นอยู่หน้องหานนี่ดิ
โอ้ ครับผม
แต่ว่าเราไงไม่รับตำแหน่งอีก
อืม ๆ
ก็อายุก็ห้าสิบกว่าแล้วล่ะแต่ว่าก่อนสิหกสิบก็สิต้องได้อยู่ดอกร้อย
อืม
ก็สิกุละเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผู้กองคือผู้หมวด
โอ้ครับผม
อืม
เออนั่นน่ะ
ก็คือท่านฝันฝัน
ฝันนี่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 มาเอาผ้าน้ำผมอยู่เนี่ย
โอ
เออกลับไปไปนอน
้
ไปนอนฝันว่าพ่องูไง
อืม อืม
งูตัวบักใหญ่เลยมาเกี่ยวว่าซะ
เออ
ครับ
อืม งูกับพระไอ้ที่ผมเอาให้ผมก็ได้อยึดต้นโพนั่น
อืม
เออ
เพิ่นมาให้เองนั่นนะขางูใหญ่สองตัว
อื
เออ
อืม
ม
เออโทรมาบอกผมโอ้ยพระอาจารย์ว่าซั่นดอก อืมเมื่อวานก็เออเมื่อวานก็ไปขึ้นเฮียนเพิ่นบ้านพักตบ
เออ
ครับ
เออ
อืมขึ้นเฮียนใหม่เพิ่น
งูขึ้นเหรอครับ
ครับ
บอกว่า
อ๋อ ขึ้นบ้านใหม่
พระนี่เราเออไปไปสันเพนขึ้นเฮียนใหม่เพิ่น
โอ้
พระไปจากบ้านไหมนะครับ
อืม
FC
เนี่ยเนี่ยเนี่ยงูเห่าเนี่ยตัวบ่แม่นตัวน้อยๆนะตัวซ้ำแขนเพีย
ครับ โอ้ ป๊าดโธ่
โอ
ผัว้เมีย
อืม
ใครยี่สิบหน่วยอยู่หันน่ะน่ะอยู่ห้างเพิ่นน่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่
ไปแล้วเพิ่นตายแล้ว
โอ้
ก็ผมยางยงกลมอยู่ยามมื้อคืนอยู่หันฝนตก
ไข่ยี่สิบหน่วย
บ่มีไก่บ่มีเห็นจักเที่ย
เออ
ถือว่าสองศูนย์
บ่เข้ามาไก่จักเที่ย
จั่งว่า
อืม
อืม
ไข่ยี่สิบลูกเหรอครับอาจารย์
ยี่สิบลูก
แม่น
โอ๊ย 720 แล้วเนาะ
บ่อยเด้อหวยออกวันศุกร์
อ้อ เออ
มันสิเป็นเลขหยังค่ะวันศุกร์
อืม
หวยออกวันศุกร์
งูก็เจ็ดไหมงูก็สองตัวอยู่แล้วเนาะไข่ก็
อืม วันศุกร์นั่นน่ะ
อืม
ครับ
อืม
เลขงวดนี้ที่ผมมักติ
เออโอ้มา
เออ
ผมมักกับเลขสามตัวนะ
เออ
ผมมักเจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
สองตัวผมมักหกสี่
อืมเอาบาท
นั่นล่ะ
ได้เลยบัดนี้
มีตัวนั้น
หกสี่
ครับ
เจ็ดหกสี่เป็นเจ็ดเก้าสี่ได้บ่ค่ะกลับหัวได้บ่
ได้คือกัน
กันไว้เนาะค่ะเนาะ
มิถุนาอืม ได้ ไปเบิ่งด้วยนะ
ฮะ
เห็นไป
อะไรครับ
อืมอันเห็นเห็นมีรูปปั้น
เพิ่งหลวงนะ
อืม
งูไหมค่ะอาจารย์
โอ้
ขวางขวางตะเวนพร้อมเด้น่ะ
เพิ่งมาอยู่เนี่ยครับอาจารย์
มาอยู่วันที่สิบแปดเอ
อืม่
อมิถุนาพฤษภามิถุนาวันที่สิบแปด
สิบแปดพฤษภา
สิบแปดพฤษภามาจับอยู่เสานี่
อืม
ครับ
ยังมาขึ้นมายังมาขึ้น ดังวือวือวือเปิดประตูมุดเข้าในกุฏิผมพุ่นอืม บอกอยู่นำกันบ่ได้ดอกนิมนต์ว่าซั่นดอกก็เลยออกไปอยู่
โอ้โหรังใหญ่นะครับ
ไงครับ
อืมแล้วทีนี้งูเห่าก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะ
อยู่ข้างล่างกองปูนนั่นน่ะรถแมคโครจกไปวังอาทิตย์วังหนึ่งอาทิตย์ก่อนนั่นตัวเนี่ย
โอ
เพิ่นมาขุด้สาผมเลยว่านให้เพิ่นขุดกับรถแมคโครก็ไอ้หูจักกัน
อืม
ครับ
บอกอันขึ้นมาขวดปูนลงไปถมหันให้หลวงพี่แน่ว่าซั่นน่ะ
อืม
ก็เลยมาขวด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 ออกไปอย่างนี้จะบีบแต่เต๊กไปเบิ่งโอ้ยงูเห่าตัวบักนี้
โอ้
เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยเงาบ่ท่านโดนบีบแต่เต๊กอีกเอาพุ่นอยู่ฟังพุ่นอีกบาทนี่ตัวเหลืองตัวดำบ่ท่านโดนหัวไปอีกสองเทียไปเบิ่งไข่แตกอีหลีเลย
เออ โอ
โอ้เฝ้าไข่
้ อืม
ผมยางจงกรมเนี่ยยางออกไปหันยางมาเนี่ย
อืม
บ่เคยเข้าไก่จักขึ้นไปเก็บหมักกว่าขึ้นไปเก็บหมักม่วง
มันเป็นโพนบ่ครับอยู่หั่น
หมักม่วงน้อยอ่า มันเป็นโพนไอ้ที่ว่าเพิ่นทุบปูนน่ะนะขึ้นไปกองกองกองอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
โอ้มันเสืออะไรอยู่นี่แน่นอน
ครับ
เสือ
อืม
เสือแน่นอนอยู่นี่
วันนี้อาจารย์นั่งทำเลขหรือยังครับผม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เจ็ดหกสี่
แมน
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่เจ็ดเก้าสี่
ครับ ตรงกับตรงกับเจ้าใดบ่ผมบอกแค่นั้นล่ะ
อืม
สี่
งวดที่แล้วผมจะซื้ออายุเจ้าของ
อืม
นั่งทรงงงอยู่ในกุฏิ
อืม
ดีๆนี่ยังมาขึ้นประมาณสองทุ่มนี่นั่งเอ๊ะซื้อเรียกมันคือว่า
อืม
ฝันเห็น นึก ก็เลยไล่โทรศัพท์เบิ่งเอ้าอายุเจ้าของ โทรไปซื้อน้ำเอี้ยเบิ่งเบิ่งอันเพิ่นลงอันลอตเตอรี่น่ะนะ
อืมครับ
ครับ
สี่ไอ้สามสี่สาม
อืม
โทรไปก็เมดอ่าสามสี่ก็เมด
อืม
แม้แต่เลขใบเดียว เลขสุดสองใบน่ะเหลือใบเดียวน่ะเลขที่ผมไปเอายามมื้อเช้าบิณฑบาตไปเอาน้ำเพิ่นน่ะนะเพิ่นยังบอกเพิ่นจองไว้ทุกเดือนทุกงวดว่าซั่นเลขตัวนี้ว่าซั่น
เออ
ตัวไหนครับอาจารย์
เออ
ห้าสี่สี่ศูนย์แปดศูนย์อืมงวดที่เลี้ยวนั่นน่ะ
อืม
544080
อืม
ตัวใดก่อคะ
ห้าสี่สี่ศูนย์แปดศูนย์มันบ่ถือดอก
อืม
ลอตเตอรี่งวดที่แล้วนั่นน่ะ
โอ
เออ
อืม
อืมผมเอาเน็บไว้นี่นี่นะนะผมเอาหัวเตอที่มือว่านนี่ตัวก็ย้ำที่มือว่านผมมาตรวจเบิ่งอะนะ
้เขาจองไว้ ครับ
อืม
บัดนี้ อั่น งูนี่ที่อาจารย์เฮ็ดรูปปั้นไว้นี่ มีความหมายว่าจั่งใดคะรูปปั้นงู
รูปปั้นนี่เป็นเจ้าอาวาสเก่าดิ
อืม
เป็นเจ้าอาวาสเก่าก่อนปู่นี่อีกดิเพิ่นปั้นไว้นี่
อืม
อ่า
แสดงมีที่ไปที่มา
แม่นครับ เจ้าอาวาสเก่าเพิ่นรู้ว่าอยู่นี่เป็นจังใดแบบใด
สิเป็นงูหลายบ่ค่ะอยู่นี่
แต่อันที่จริง บ่แต่อันที่จริงสมัย ผมเป็นเด็กน้อยเป็นไอ้นั่นผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามีงูจงอางตัว
อืม
ไปนอนเฝ้าพระครับ
อยู่นี่
อยู่ในโบสถ์
อืม
อยู่ในโบสถ์มันสิเป็นไผ่หญ้าเป็นกอไผ่โห้ยหกในนี่
ครับ
อืม
เป็นแท่นศิลาก็คือมึงพาไปจุดธูปนั่นล่ะทั้งหลังนั่นน่ะ
เออ
เออ
โอ้ที่ว่าจะสร้างใหม่นี่บ่ค่ะ
ครับผม
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
จะสร้างมุงหลังคานั่นบ่ค่ะ
เออนั่นน่ะ มันสิเป็นแท่นศิลาแรงดิมองหัน
อืมแท่นศิลาแลง
ตะกี้ เป็นพะเนินขึ้นว่ามีงูงูจงอางเฝ้าตัว
อืม
ค่ะ
หกโอ้ยเครือมักมีพวนขึ้นเต็มหลังคานี่ขึ้นเต็มแดงยังครึ่งเป็นเด็กหน่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มาขึ้นกินนะ
อืม ครับ
อืม
โอ้ยงูอยู่ข้างๆกุฏิเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าที่เห็นงูเป็นตัวนี่ อาจารย์ก็เห็นอยู่นี่บ่หม้องแมคโครจกนี่บ่ค่ะ
นี่แล้วเนี่ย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 ใต้ต้นมะกอกนี่แล้วนั่นนะ
ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ เขารื้อ
อืม
โอ้
แล้วบัดนี้แม่นลื้อออกไปเนี่ย ให้เพิ่นเอาไอ้เอาปูนไปกบมึงหันให้
จ้า
กวดให้โอ้ยงูไปอยู่หันผัวเมียไปไข่อยู่หันเฝ้าไข่
อ๋อ
ครับ
จักหน่วยเกาะค่ะ
ตัวเท่าแขนเลยครับอาจารย์
ยี่สิบกว่าหน่วย แม่นโอ้ยตัวบักเกียดแต่ละมันถือรถไมคโครใบไมคโครจกขาดเลย
โอ้เขาก็ไม่รู้เนาะ
เออแม่น
อืม
ยี่สิบหน่วย
ยี่สิบกว่าหน่วยมาแตกเลยนะ
แม่ไข่มีไข่พร้อมบ่
แตกแมน แล้วมานี่ตั้งแต่มาอยู่นี่ตาดนละตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยคือกันบ่ว่าพระตั้งแต่ปู่หรือไผกันก็บ่เคยมีเพิงหลวงมาอยู่จักเที่ยนี่หัวแต่มีปี
อืม โอ้
เนี่ย
อืม
ปีนี้ผึ้งหลวงมาวันที่เท่าใดเกาะค่ะ
เออ วันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด
เดือนที่แล้ว
อืม
อืม
มาอยู่ใหม่แม่นบ่ค่ะ
ไม่สิบแปดแมนตัวสิบแปดเพราะว่าวันที่สี่โอ้ยสิบแปดเมษาพฤษภามิถุนา เดือนนี้มิถุนาดิเนาะ
มิถุนาครับ
แม่น
พฤษภา
เดือนที่แล้ว
สิบแปดสิบแปดเมษาเพิ่นมาอยู่น่ะ
8เมษา
อืม
เออสิบแปดเมษาเพราะว่าพฤษภานั่นวันที่สี่สงน้ำปู
อืม
อืมเพราะว่าเพิ่นมาอยู่ก่อนสงน้ำปู
อ่าครับ FC ครับอันนี้ก็คือเป็นอ่าสำหรับเพิ่นเห็นงูเด้อครับเด้อ FC ครับ เห็นงูไข่ยี่สิบหน่วยเนาะครับเนาะงูสองตัวเฝ้าไข่ว่าซั่น
นั่นเอาเลขเอาเลขเอาเลขต้นข้อนะ
ครับ
เลขกับแก่กับแก่ห้องนะมือวันวิสาขะ
เลขต้น เลข โอ้ครับเจ๊
เจ็ดหกซีน
มันห้องเสียงนี่เล่นบ่
เจ็ดหกเดือนเลขเจ็ดหกซีน
โอ้อืมเจ็ดหกสี่เน้นเน้นตัวนี้ครับ FC ครับ
อืม
ตัวนี้เพิ่นเน้นนะครับเด้ออืม
เจ็ดหกซีนนั่นแม่นเน้นหกสี่
อืม ครับหกสี่สองตัว เน้นให้ตัวนี้ครับ FC ครับ
แต่ผมขอถ่ายรูปข้างหลังนะครับผม
อ่า FC มักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ FC ครับอืมเน้นเลยครับ FC ครับอ่าของอ่าหลวงพี่เต่าพระเขมรนะครับเนาะ FC ครับ
เวลาบ่เขมร
อืม
ลูกศิษย์ศิษย์
อืมอืม
ศิษย์
เออมาอยู่เขมรเป็นสิบปีเนาะครับ
บ่ฮอดบ่ได้ไปเห็นลงไป
เออ
ถือคู่อยู่นำอาจารย์
โอ้ครับผมครับอืมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอยุติไว้เพียงสำนี้พอกับแม่นคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ